พี่น้อง มื้อนี้พามาเข้าดงแล้ง เพิ่นว่าเห็ด พี่น้อง ดอกแรกแหกหมาน ดอกงามพี่น้อง แข็งพร้อม ไปหาต่อไปอีกพี่น้อง ดอกแรก แล้วก็พ้อดอกแรกครับ ให้พี่น้องลองหาเลาะลงไปอีก พี่น้อง นี่ดอกที่สอง ดอกน้อยมันก็มีอยู่เด้ครับเนี่ย ไป เฮาไปหาไปเรื่อยๆ พี่น้อง ถ้ามันก็แห้งๆ เบิ่งสภาพ แห้งครับพี่น้อง แห้งอีหลี พี่น้องก็มาพ้อดอกสาม ดอกสี่ นี่ครับ นี่ นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกแข็งดีดีพี่น้อง มันออกแล้งเนาะ ฝนตกค่ำมันวังหนึ่งหั่น เป็นตาได้แกงอยู่บ่พี่น้อง ไปลองหาไปอีกมั้งครับ พี่น้อง นี่ก็อีกดอกหนึ่ง มีห่างๆ พี่น้อง ดอกแข็งๆ ครับ ไปหาต่อไปอีกครับ พี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่ง แต่ดอกงามๆ อยู่ แห้งๆ พี่น้อง ดอกแข็งแข็ง เห็ดก็ได้ เบิ่งป่าติล่ะ ไปพี่น้อง หาไปอีก หาเฮาได้ลาบเนาะ พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ดอกใหญ่ นี่ครับ งามพี่น้อง งามงามงาม ไปครับ ไปหาไปอีก เฮา เห็ดกระด้างพี่น้อง เห็ดกระด้าง ไปพี่น้องย่างเลาะ มันจะมีอีกอยู่ พี่น้อง หม่องนี้ออกหลายดอก นี่ครับดอกมัน มันมาดึงยากแค่นี้ นี่พี่น้อง ฮอยมันเฒ่า เห็นว่านี่ อิหยังกินบ่ดอก ขาแข็งๆ เอาอยู่พี่น้อง นี่มันก็เฒ่าโพด นี่พี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกงามๆ พี่น้อง แข็งพร้อม หาทางพุ้นพี่น้อง เน่าหมด พุ้นน่ะพี่น้อง เบิ่งร่องรอยมันเน่า เฒ่า มันเฒ่าเน่าหมดพี่น้อง มื้อนี้ก็เหลือแต่ขาพี่น้อง ขามันก็แข็งๆ พี่น้อง เอากัน นี่พี่น้อง ดอกหนึ่งเห็นแต่ขา โอ้ย พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง ขาบักใหญ่หนึ่งเลย เหลือแต่ขา พู้นน่ะ เฮาบ่ได้มาโดนเนาะ เพิ่นก็ว่าเห็ดออกแล้ว แต่ผมบ่มีเวลาว่าง เพราะส่วนมากผมสิได้ขับรถเหมาไปหั่นไปนี่นะพี่น้อง ผมก็เลยบ่ค่อยว่าง แต่ละมื้อแต่ละเว็น เพิ่นก็เขาบ่ค่อยได้ลงคลิปพี่น้อง นี่หลายเลยเด้อครับเนี่ย ไปหาต่อไปอีกเฮา เนี่ยพี่น้อง ดอกงามงาม บ่น่าเชื่อมันสิออก เห็ด มื้อนี้วันที่ 9 ธันวาคมนะพี่น้อง เป็นคลิปใหม่นะพี่น้อง ว่าเป็นคลิปเก่า วันที่ 9 ธันวาคม 2565 ครับ ไปลองหาไปอีกพี่น้อง ได้หลายเติบไว้ได้พุ้นน่ะ นะพี่น้อง ไปครับไป เนี่ยพี่น้อง มันก็มีไปเรื่อยๆ เนาะ นี่ดอกเห็ดพี่น้อง ดอกแข็งกีดีกระดอ ให้พี่น้องหาไปอีก เขาได้แกงแท้มื้อนี้ ไปครับ พี่น้อง ย่ามากกับพ่ออีกแล้วนี่ นี่ครับ หายก็น่าเห็ดเอาโลด ไปพี่น้อง น้องนี่ดอกหนึ่งเบิ่ง แห้งพอดีแล้งพอดีมันก็ยังเกิดอยู่เนาะ หอมหอมพี่น้อง ไปครับ หาไปอีก ส่งสิได้แกงดอกมื้อนี้ พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง พี่น้อง มาฮอดบ้านละพี่ นี่ก็แนวใดได้หลายเติบเด้พี่น้อง เต็มกระต่านี่แหละ ตะกร้านี่แหละ แบตเตอรี่เหมิด เลยบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง พี่น้อง เห็ดแล้ง มีแต่ดอกงามๆ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ